สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแฟนๆคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภู วันนี้นะคะก็มีโอกาสมาส่งมอบนะคะแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 SP Air Cabin นะคะ วันนี้เรามาส่งกันที่อำเภอนากลางนะคะ จังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งตัวตู้แอร์นะคะ ตัวนี้ประกอบและติดตั้งนะคะมาจากโรงงานเลย ประตูนะคะเปิดได้ทั้ง 3 ด้านนะคะ ซ้ายขวาและด้านหลัง ตัวคอนเดนเซอร์นะคะ ติดตั้งบนหลังคาด้านหลัง ไม่บดบังวิสัยการมองเห็นรอบตัวรถนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวรถใบมีดดันดิน่าพร้อมการ์ดกันกระแทก พานพวนโรตารี่ ซึ่งราคาเงินสดนะคะอยู่ที่ 955,900 บาท เคสนี้นะคะ ลูกค้าเลือกดาวน์อยู่ที่ 50% เลือกผ่อนเป็นรายเดือนนะคะ 48 เดือนด้วยกันตกเดือนละประมาณ 15,000 กว่าบาท สำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะที่ดาวน์ 35% ขึ้นไป ก็รับฟรีนะคะ ดอกเบี้ย 0% นานถึง 3 เดือน และยังได้โปรโมชั่นซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้า และยังมีโปรช่วยดาวน์อื่นอีก ซึ่งแต่ละพื้นที่นะคะจะไม่เหมือนกันสำหรับการรับประกันนะคะ ในส่วนของตัวแทรกเตอร์นะคะ ตัวนี้รับประกันอยู่ที่ 2 ปีหรือ 1,500 ชั่วโมงนะคะ ห้องคนขับนะคะ หรือตู้โดยสารปรับอากาศนะคะ ตัวนี้ก็รับประกันเช่นกันนะคะ รับประกันอยู่ที่ 1 ปีหรือ 500 ชั่วโมงนะคะ และภายในห้องโดยสารนะคะจะมีเครื่องเสียงวิทยุบลูทูธนะคะ ตัวเครื่องเสียงตัวนี้ก็รับประกันเช่นกันค่ะ รับประกันอยู่ที่ 1 ปีนะคะ และพิเศษนะคะสำหรับคันนี้นะคะ L5018 SP Air Cabin นะคะ ฟรีนะคะ KM Package 2 ปีหรือ 1,000 ชั่วโมง ซึ่งโดยปกตินะคะจะได้รับแค่ 1 ปีหรือ 600 ชั่วโมง ตอนนี้ก็เป็นการแนะนำนะคะ การใช้งานดูแลบำรุงรักษาเบื้องต้นนะคะ ให้กับลูกค้า สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ของตัว L5018SP AIR CABIN นะคะ ตัวนี้ดาวเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ เลือกผ่อนได้นานสูงสุดถึง 10 ปี และพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าชาวไร่อ้อยนะคะ ที่ซื้อเดือนนี้นะคะ จ่ายงวดแรกนะคะคือมีนา 68 เท่ากับว่าเราได้ใช้ฟรีไปถึง 15 เดือนนะคะ และยังสามารถเลือกผ่อนแบบรายปีไม่มีงวดย่อยได้ สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว L5018SP AIR CABIN หรือจะเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางนะคะ โทรนะคะ 042-378211 090-193-098 หรือจะ inbox นะคะมาทางแฟนเพจ Facebook คูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภู ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ